เกลียดกูเหรอเรื่องของมึง ชังกูเหรอเรื่องของมึง ใส่ร้ายป้ายสีกูเหรอเรื่องของมึง ดูถูกเหยียดหยามกูเหรอเรื่องของมึง แล้ววันหนึ่งมึงต้องได้รับผลจากการกระทำนี้ กูไม่จำเป็นต้องโกรธมึง ไม่จำเป็นต้องเกลียดมึงไม่จำเป็นต้องอาฆาตพยาบาทมาดร้ายมึง ไม่จำเป็นต้องใส่ร้ายป้ายสีมึงเหมือนที่มึงใส่ร้ายป้ายสีกู กูไม่จำเป็นต้องค่อนแขวะดูถูกเหยียดหยามมึงเหมือนที่มึงทำกับกูเพราะอะไรเดี๋ยววันหนึ่งมึงจะได้รับผลจากการกระทำของตัวมึงเอง ไม่มีวันที่จะมีใครหนีพ้นกรรมหรือการกระทำของตัวเองได้ มึงทำมึงรับกูเข้าใจกฎแห่งกรรมคือกฎหรือผลของการกระทำดีตามหลักคำสอน กูจึงไม่ทุกข์ร้อนเพราะกูรู้ว่าอะไรกูรู้ว่าวันหนึ่งมันต้องรับผล กูไม่เฝ้าด้วยเสียเวลา เพราะอะไรกูรู้ว่าวันหนึ่งมันจะรับผล อย่างวันนี้กูไปบริจาค กูไปเหมาของเด็กนักศึกษามองเทพ กูบอกเด็กนักศึกษาที่มาเป็นไกด์พากูในมองเทพ บอกว่าอาจารย์ฝากด้วยนะ ฝากด้วยฝากแจกของแทนอาจารย์หน่อย เพราะกูไว้ใจมันจะเอาไปแจกหรือไม่แจกมันจะขนกลับบ้านเป็นเรื่องของมันเพราะอะไรกูสละแล้ว เพราะปล่อยให้เป็นไปตามอะไรเป็นไปตามกรรมถ้ามันไม่แจกอย่างที่มันรับปากไว้เอาไปขายซ้ำมึงก็รับผลจากการกระทำของตัวมึงเอง กูจึงสบายใจกูเดินกลับบ้านอย่างสบายใจตัวปีเพราะอะไรกูให้โอกาสเขาได้สร้างบุญกุศล ถ้ามันจะสร้างวิบากกรรมด้วยการทำอกุศลมันก็รับผลของมันไปกูจึงให้แล้วไม่หวังอะไรต่อไปไม่ตามเฝ้าดูว่าบริจาคจริงไหม ช่วยเหลือจริงหรือเปล่ากูเหมาของแล้วจะเอาไปขายจริงเอาไปขายต่อไหมจะแจกจริงไหมกูไม่สนใจเลย เพราะอะไรเจตนากูสำเร็จแล้วกูยินดีกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนั้นแล้ว จบแค่นั้นเลย เพราะฉะนั้นมึงไม่ต้องไปสนใจกับอะไร สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมให้มึงเชื่อมั่นในผลของกรรม นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมพระอริยเจ้าหรือพระอรหันต์ถึงวางโทสะจากการโกรธแค้นคนอื่นได้ จากความพยาบาทได้จากการอยากทำร้ายทำลายเขาได้เพราะอะไร เพราะเขาเข้าใจกรรม ทำไมโสดาบันโกรธแต่ไม่ทำลายใครไม่คิดจะทำร้ายใครเพราะอะไร เพราะเขาเข้าใจกรรม เขารู้ว่าสุดท้ายแล้วคนนี้จะได้รับวิบากกรรมจากการกระทำของตัวเขาเองเขาจึงไม่ตามพยาบาทจองล้างจองผลาญคนนั้น เพราะอะไรเพราะเขาเข้าใจ เขาเข้าใจกรรมคือการกระทำว่าใครทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลของกรรมหรือการกระทำนั้น กูจึงไม่เคยรู้สึกสนใจกับสิ่งเหล่านี้เลยแม้แต่นิดเดียว ง่ายๆแค่นั้นเลย กูจึงไม่ทุกข์เพราะใครไง กูจึงไม่ต้องมาสละเวลาที่จะต้องนอนหลับแต่นอนไม่หลับเพราะไอ้คนพวกนี้เลย ไม่สนใจ กูเอาเวลาไปทำประโยชน์ดีกว่า เอาเวลาไปดูแลคนที่ทำให้เราเกิดกุศลดีกว่าไหม การสอนธรรมะเป็นกุศลเอาเวลาไปสอนธรรมะให้เกิดกุศลดีกว่า การขายของแล้วเอาเงินไปบริจาคเอาเงินมาเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำคนเอาเงินมาสร้างสถานที่ในการปฏิบัติธรรม กูเอาเวลาไปทำตรงนี้ดีกว่าเวลาเรามีค่าเวลาเรามีประโยชน์ อย่าไปเสียเวลาไร้สาระกับพฤติกรรมของคนที่เกลียดชังเราเลย ให้อภัยเขาไปเถอะ สงสารเขาไปเถอะ เมตตาเขาไปเถอะ มุทิตาจิตเขาไปเถอะ เพราะสุดท้ายแล้วสิ่งที่เขาทำเขาต้องได้รับ ปล่อยวางเถอะจากการพยาบาทเบียดเบียนคนอื่นปล่อยเขาไปเถอะ มึงไม่ต้องไปถึงการเบียดเบียนเพราะถ้ามึงเบียดเบียนเขาสุดท้ายแล้วมึงต้องมานั่งรับผลจากการเบียดเบียนนั้น เพราะความเกลียดชังเพียงตัวเดียว อย่าไปอาฆาตอย่าไปพยาบาทอย่าไปเบียดเบียนอย่าไปสร้างเหตุในความทุกข์ร้อนในใจให้ลำบากตัวเองเลย ทุกวันนี้เรารับวิบากจากตัวเองก็มากพอแล้วยังไปสร้างวิบากกรรมจากคนอื่นอีก อย่าเอาความชั่วความเลวของคนอื่นมาทำให้เราได้รับวิบากกรรม อย่าเอาการทำร้ายทำลายตัว คนอื่นมาทำตัวทำอันตรายแก่เราให้มันเป็นวิบากกรรมติดตัวแก่เราเลย อย่าเลยอย่าเลย เมตตาเถอะ กลับมาใช้ชีวิตในปัจจุบันขณะเถอะ อย่าไปสร้างความเบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเองเลย เขาทำเราก็ปล่อยเขาสิมึงก็ไปแจ้งความดำเนินคดีดิ แล้วมึงจะไปทำเขากลับสุดท้ายมึงกับมันก็เลวไม่ต่างกัน มันทำชั่วใส่มึงมึงก็ทำชั่วใส่มันเมื่อไหร่จะจบ มันก็รับผลมึงก็รับผลเมื่อไหร่จะจบ มันก็ทุกข์มึงก็ทุกข์เมื่อไหร่จะจบ มันทำกูกูปล่อยเพราะอะไรกูไม่ต้องรับผลจากความชั่วนั้นมันเป็นคนรับคนเดียวกูลอยตัว กูลอยตัวกูแค่สร้างเหตุแห่งการโปรเทคตัวเองสร้างเหตุแห่งการป้องกันตัวเอง แต่ไม่ทำลายเขา ไม่เบียดเบียนเดือดร้อนเขา แต่เราป้องกันตัวเราให้ปลอดภัยจากพยานอันตรายทุกอย่างได้ แต่ไม่ทำร้ายทำอันตรายแก่เขากลับ กูไม่ทำ กูไม่รับ กูไม่ขอเสวยผลวิบากกรรมร่วมกับใคร ไม่เอาแค่ชาตินี้กูก็ทุกข์จะมากพออยู่แล้ว ทุกข์ร้อนจะเป็นจะตายจากการเกิดแก่เจ็บตายก็มากพอแล้วที่กูพยายามจะแก้ให้ถึงที่สุดอยู่แค่นี้กูก็เหนื่อยจะตายห่าอยู่แล้ว กูยังมาสร้างวิบากกรรมเพิ่มเพื่ออะไร กูไม่เอา เสียเวลา กูเอาเวลามาแก้ไขความทุกข์ตัวเองดีกว่า